ครับสวัสดีครับโอ้โหนี่
แล้วไม่ใช่น้องไบรท์คนเดียวขอเสียงปรบมือกับน้องเนสเชิญน้องเนสด้วยเลยค่ะ
เย้ สวัสดีครับ
มาเลยสาวสวยหนุ่มหล่อเราเป็นไงล่ะ
ครบเลยครบเลยวันนี้นะ
เพลงสุดท้ายเมื่อกี้นี้ โหเพลงไม่พอมีท่าด้วยกับเป็นกระปอย
สเต็ปเทพมาก
นี่พี่ยืนดูอยู่ข้างเวทีอุ้ยทำไมน้องไบรท์เต้นเก่งจังเลย
คือ
ไม่รู้ไม่ได้ฟังที่น้องร้องแต่ว่าดูท่าเต้นน้องอย่างเดียวเลย
คุณแม่ด้านล่างก็หมากไหลแล้วนะฮะ
คุณแม่อย่างเดียวไม่ใช่คุณยีนคิดอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
อะไรหรือเปล่า
อ่ะวันนี้น้องไบร์ทกับน้องฮะอะไรนะ
ไม่มีใช่ไหม
น้องไบร์ทกับน้องเนสมาร่วมงาน Bangkok Green City กันแล้วได้ไปเยี่ยมชมงานของเราบ้างหรือยังฮะ
ค่ะ
ครับผมเมื่อกี้
โซนนี้นะ
โซนนี้เห็นสองคนยืนกันอยู่สัมภาษณ์พูดคุยกันด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
เยี่ยมชมพร้อมรองผู้ว่าเลยครับ
อ๋อ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่
ได้ฟังรายละเอียดนี่แบบใกล้มาก
ข้อมูลแน่นเลย
หมดเลยใช่
แน่นมาก
ตอนนี้งานหน้าเราสองคนก็จะเชิญน้องสองไปร่วมเสวนากับเราด้วยนะคะ
ยินดี
ยินดีค่ะ
จะมานั่งคุยกับนักวิชาการของเราเป็น8 คนรอบหน้า
เอางี้ดีกว่าไหนมาเดินเยี่ยมชมงานแล้วมา Bangkok Green City ลองเดี๋ยวให้ลองยกสักคนละหนึ่งข้อดีกว่าว่ากลับไปบ้านวันนี้ปั๊บ ไอเดียบรรเจิดคิดอะไรว่าเราจะไปทำอะไรที่บ้านเริ่มจากตัวเราเอง
ทำอะไรเป็นอย่างแรกเลยวันนี้ฮะ
อืม
ทำอะไรกันดีใครก่อนดีใครก่อนดี
เป่ายิงฉุบเนสก่อน
อย่าบอกว่าเป็น gentleman gentleman เนี่ย
ค่ะโอเค
โบยให้เนสก่อนเลย
ได้ค่ะของเนสนะคะก็คือสำหรับตัวเนสแล้วเนี่ยเนสจะ อันดับแรกให้กลับบ้านไปใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ครับ
ที่นึกออกเลยนะคะ
เปิดประตูเลยฮะ
เอาเลย
อย่างนี้เลยคือเปิดประตูเข้ามา เข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เข้าเสร็จแล้วฉี
ละเอียดมาก
่
ละเอียดมากบอกด้วยฉี่ด้วย
เสร็จแล้วเรียกพี่มาฉี่ต่อยังไม่กดน้ำ
โอ้
ยังไม่กด
โอ
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ก้ดน้ำนะคะเพราะมันเปลืองทรัพยากรน้ำ
โอ
คือกดหนึ่งกี่ลิตร 16 ลิตร
้
เยอะมาก
กดครั้งหนึ่ง
16 ลิตร16 ลิตรเป็นความ
กดครั้งหนึ่ง16
เยอะมาก
คิดที่ดี
ลิตร
แล้วก็เราต้องใช้อย่างคุ้มค่า
เราจะไปเรียกข้างบ้านเรามาด้วยไหม
เดี๋ยวแฟนคลับจะออกมาคิ้วเลยนะฮะ
ได้ขอข้างห้องพี่คะห้องของหนู
ใครจะรอไปยืนรอหน้าบ้านน้องเนสเลยนะ
ไม่ แล้วก็กดทีเดียว
คือง่ายๆก็คือว่าถ้าจะกดคือกดให้มันคุ้มเต็มที่จะเบาจะหนักอะไรยังไงเราทีเดียวไปเลย
ใช่ ถูกต้อง ใช่อย่างเช่นพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาฉี่ตอนเช้าค่อยมากดอีกทีก็ได้มาฉี่ตอนเช้า
อุ้ยแต่มันออกแนวประหยัดหรือมัน
อันนี้ของน้องวกนะฮะไม่ใช่แบบ
ประหยัดไฟเหรอคะ
ประหยัดหรือมีความซกซกเกี่ยวข้อง
เรา อันนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ที่หลักๆคือการประหยัดน้ำประหยัดไฟค่ะใครที่อย่างเช่นมีอย่างเช่นบ้านรวยๆบ้านหลายห้องใช่ไหมคะห้องไหนไม่ใช้งานเนี่ยก็ปิดไฟ
ล้อเล่นครับ
ปิดไฟ
ไว้ใช่ค่ะแล้วถ้ารีดผ้าเนี่ยอย่ารีดทีละนิดทีละหน่อยแล้วใช้คือต้องอย่างเช่นอันนี้คือความคือที่เนสเห็นของแม่นะคะกองสัก
ครับ
3-4 อาทิตย์ค่อยเอามาซักค่ะ
อ๋ออัน
โอ้โห
ใช
นั้น่อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะคือขยันรีบทีเดียวเลย
คือเดี๋ยวนะ อันนี้ชมคุณแม่ออกสื่อหรือว่าจะบอ
ชม
บ้านแม่คือบ้านขอนแก่นเคยทำร้านซักอบรีดค่ะ
กว่า
อ๋
อ๋อ โอ
ใช่
อ
เคโอเค
ก็เลยเนี่ยแหละรู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง
อันนี้หมายโอ้น้องเนสตอบมาเยอะ
ครับ
ค่ะ
เลยนะทีนี้เหลืออะไรให้คนนี้ตอบ
โอ้เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะ
คืองานบ้านทุกอย่างหมดแล้วนะฮะตอนนี้
หมดแล้วนะแล้วทีนี้กลับไปบ้านไบรท์จะทำอะไรล่ะ
ถ้าเอาความจริงนะครับก็
ความจริงปะ
อะไร
เมื่อกี้เขาก็ความจริงนะ พูดเหมือนว่าเน็ตโกหก
แต่ ตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อกันอยู่แล้วพอบอกเอาความจริง
อันนี้เลยต้องเชื่อเลย
ตอบว่า
ความจริงนะครับก็ปกติไปเนี่ยกลับบ้านไปนะครับผม
ยังไง
ไม่อาบน้ำนี่ไม่ใช่
นั่นไง นั่นไง
เดี๋ยว
แฟนคลับรู้
ติดกล้องวงจรปิดบ้านเขาเหรอ
เออ
โธ่เอ้ย
ยังไงเขาบอกไม่อาบน้ำแก้ข่าวด้วย
จริงไม่จริง
บางวัน
จริง
ไม่ได้บอกว่าไม่จริงบางวัน
เออ บางวัน
ก็
สรุปยังไงเราทำอะไรดีไหม
เอาความจริงนะก็
ช่วยกันความจริงคือ
ปกติไปอยู่บ้านนะครับผมก็จะชอบเปิดไฟ
ครับ
ทิ้งไว้ชั้น3ชั้น2ชั้น1อะไรอย่างนี้
ชอบเปิดไฟทิ้ง
คือกลัวความมืด
เพราะว่า
ไว้
รวยไงบ้านเขารวย
ไม่
เออ
คือความรู้สึกไว้คือ
ไม่อยากอยู่คนเดียวมันมืดหรือยังไง
มันมืดอ่ะมันแบบว่าเฮ้ยชั้น2มีคนหรือเปล่าเปิดไฟก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง
อ่ะ
มันจะได้ดูไม่เหงาไง
หวาดระแวงมีใครอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
เขากลัวเนี่ยนะฮะที่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยนะฮะจะไปอยู่ใน
แต่ว่าไม่
มันจะได้ดูไม่เหงา
บ้าน อ๋อโอเค
แต่พอไว้มาร่วมงานนี้ต้องไปปิดละชั้น2ชั้น 3
กลับไปบ้านโอเคดีมากถือว่าเริ่มจากตัวเองก่อนเนี่ย
แต่เป็นตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะคะตอนนี้เปลืองไปนานแล้วค่ะ
แล้วก็เปิดค้างไว้ตั้งแต่10 ปีที่แล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ทันแล้ว
ไม่น่าทัน
เออ ไม่แต่ว่าก็ยังดีคือมันเป็นวิธีการง่ายๆที่เริ่มจากตัวเอง
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
นะครับน่ารักน่ารักแฟนคลับก็เอาไปทำตาม
แม่
อ่
ก็ได้
แฟนคลับ
า
เนี่ยเริ่มจากปิดป้ายไฟก่อนเลยนะครับ
โรงแรมที่ใครทำนะ นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เขาปิดจริงนะฮะเดี๋ยวเขาปิดจริงนะอย่าเพิ่ง
ยัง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 
เราเล่น
ยังยังยัง
เอ
เอางี้สั้นๆดีกว่าว่าพรุ่งนี้พวกพี่สองคนยังมาอีกแล้วเรายังคงมีงานกันต่อฝาก
อ
ค่ะ
น้องๆสองคนช่วยเชิญชวนกันนิดนึงแล้วปิดท้ายด้วยฝากผลงานกันไปเลยละกันทีเดียว
ครับผม
ค่ะ
เชิญชวนแล้วเชิญชวนอะยังไงอะยังไงอันนั้นเอาเลยเอาเลยเอาเลย
คงจะ Lady First เหมือนเดิม
เนสก่อนครับให้เกียรติ
ไว้ก่อนอ้าว
เนาะโอเคไปนะ <laughs> ก็ฝากเชิญชวนทุกคนด้วยนะครับผมก็อย่างที่รู้เอเชียทีคนี้น่าเที่ยวมากนะครับพรุ่งนี้ก็มาเที่ยวใหม่แล้วก็อย่าลืมแวะมาโซนนี้ด้วยนะครับผมก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับผมให้
ค่ะ
ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ
ทุกคน มาลองเดินดูกันนะครับแล้วก็ใครมีขยะนี่ร้านค้า0
ใช่
บาท
ใช
ของฟรีช่อบไม่ใช่หรอ
เอาไปแลกใช่ไหม
นี่ไงเอาขยะมาแลก
เออที่ตัวเองไม่ได้ใช้
เมื่อกี้เขาชั่ง 2 กิโลได้ตั้ง24 บาทนะครับ
อืม
โอ้โห ได้ผงซักฟอกได้กลับไปเต็มเลยนะ
ถูกต้อง
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับขยะที่บ้านเอามากองๆเอามาอย่างนี้
ค่ะ
เอามากองนะไม่ต้องแยกมาสตังของไม่ต้องเอากลับเอามากองไว้อย่างเดียวพอ
เอามากองที่ไว้พอ
ใช่มีประโยชน์ไงพอมาตรงนี้แล้วเขาจะได้ใช้ประโยชน์ครับ
โอเคนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับเนสครับ
น้องเนสนะจ๊ะ
พูดไปหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
นั่นเนี่ยงั้นฝากผลงานนะฝากผลงาน
โอเค ก็ฝากแล้วกันค่ะงานดีๆอย่างนี้นะคะจัดทุกปีใช่ไหมคะแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายเหรอคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เรามี2วัน
อ๋อ
ครับ
สำหรับงานที่นี่ใช่
มีวันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหมคะอ๋อใช่แต่ก็ยังไงก็มาร่วมงานได้นะคะวันนี้อาจจะปิดไปบ้างแล้วก็เริ่มตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้น5 โมงเย็นเป็นต้นไป
โอเคมาเดินกันได้ค่ะมารับลมนะคะ
เอาไปถามข้างหลังก่อนดีไหมครับ
อ้าว
เดี๋
ทำไมอ่ะ
ยวหยิกพุงเลย
ทำไมอ่ะเราก็ถามตรงนี้เลยเราเป็นคน
แปลว่าเปิดเผย
เปิดเผย
เขาเป็นผู้หญิงแมนๆนะ
นั่นแหละใช่ ถูกต้องค่ะก็หนักเห็นไหมหนูลืมเลยทีเนี้ย
เอาใหม่เอาให
มาได นะคะ มาได้หนึ่งสองสามมาได้นะคะ มีหลายโซนมากเลยนะคะ ทั้งโซนร้านค้าที่ไว้บอกไปนะคะ โซนอาหารการกินมีเพียบนะคะ ถ้าดูเดินดูเสร็จแล้ว ไม่พอไปนั่งชิงช้าได้
เออ
นั่งชิงช้าเสร็จแล้ว รู้สึกอยากโดดน้ำโดดได้เลย
อากาศร้อนๆโดด
โดด
เออ
เอ๊ยยังไงตอนแรกมาดีมากเลยนะ
ไม่ดีเนาะไม่ดีเนาะ
มาสายเดียวกับเราเลยนะฮะออกนอกทางตลอด
เราสายโหดสายมั่วตลอดนะคะ
ฝากไว้ด้วย
ฝากผลงานฝากผลงานกันด้วย
ครับ
ค่ะ ให้ใครก่อนดี
เอา
เนส
เนสเลยเนสเลย
โอเคค่ะเนสนะคะค่ะก็สำหรับผลงานตอนนี้นะคะ
อย่า
ก็ที่ผ่านไปแล้วนะคะ Full House นะคะ พูดไว้ให้มันดูมีเยอะๆหน่อยนะคะ ใครได้ดูบ้างคะ โอเคขอบคุณค่ะ Full House นะคะ แล้วก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้มีอยู่ 2 เรื่องนะคะ เรื่องบ่วงมารนะคะ เดี๋ยว on air ทางช่อง True 10 ค่ะ เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้ว เป็นชมปรางนะคะ เป็นนางเอกด้วยอะค่ะ
นั่นไง โอ้ทาโพสนะจ๊ะ
ไม่บางคนอาจจะไม่เชื่อไงเห็นแบบกระโดกกระเรกอย่างนี้ไงเขาก็เอาเป็นนางเอกได้คือแบบคนเรามันมีหลายมุมนะคะแบบจะเรียบร้อยก็ได้อาจจะตลกก็ได้
ครับ
ได้
ใช่ค่ะ
ครบทุกรส
เดี๋ยว
ครบ
หันไปบอกพี่ยีนใช่ไหมว่าหนูจะเรียบร้อยได้หรือจะยังไงก็ได้นะคะเออแค่นี้พี่เขาก็ปลื้มจะแย่อยู่แล้ว
ตอนนี้
นี่ยืนหน้าแดงอยู่เลยนะ
ผมเพิ่งสั่งติดทูเลยเมื่อกี้
โอ้โหดีมากเลยค่ะเฮ้ยแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เออ
ค่ะ
พรหมนิกรกิมหงวนค่ะ เป็นซีรีส์นะคะ หลายคนอาจจะเคยรู้จักมาก่อนเพราะเป็นหนังสมัยไม่นานนี้มานี้เองค่ะ
ถามแถวหน้าเลยนะโซนกลางเนี่ยฮะ
โซนนี้แม่
ไม่ไงเขาเรียกว่าวัยรุ่นตอนปลาย
อ่ะ
ใช่ได้ดูมาแล้วตอนนี้เขาก็มาทำเป็นซีรีส์นะคะ คือช่องเนี้ยไม่จำเป็นต้องติดจานทูเลยก็ได้
ครับ
มันเป็นช่องฟรีทีวีของ True ค่ะ เป็นดิจิตอลทีวี
ดิจิตอลทีวี
ใช่แล้วค่ะ ก็รอดูได้นะคะ
นี่
น้องเนสมาน้องไบรท์กันบ้างดีกว่าค่ะฝากผลงานกันไปด้วยจ้ะ
ครับก็บ่วงมารนะครับผมก็อีก 3 วันก็ปิดกล้องแล้วฮะ
โอเค
เรื่องเดียวกับคนนี้
ครับผม
ก็เล่นเป็นลูกเขานะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือนางเอกมีลูกด้วยเรื่องนี้
เรื่องนี้ต้องบอกอีกทีว่าไม่ใช่หนูไม่ใช่เป็นแม่เขาตอนนี้นะคะคือจะเป็นพี่นิโคในชาติที่แล้ว
เออ
ในชาติที่แล้วชาติก่อนชาติก่อน
แล้วชาตินี้เป็นเนสค่ะ
เออ
และลึกชาติได้
คือต้องมี story นิดนึงมาสั้นไปเมื่อกี้
ถูกเดี๋ยวจะดูว่าแก่ไป
พูดมางี้เรางงเลยทำไมแม่สาวจังลูกโตขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
แล้วมีลูกตอนไหน
ครับ
อ่ะแล้วไงอีกแล้วไงต่อ
แล้วก็ฝากเพลงประกอบละครไว้ด้วยนะ
โอ้ยใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
ก็เพลงอะไร
ลืมใช่ไหมฮะ
เพลงอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
อ่ะอันนี้รอติดตามได้ เหมือนกันใช่ไหมรอติดตามเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
อ่ะจัดเลย
กับ VJ นะคะ ทางช่อง True Music นะคะ รายการมอเมาส์คึกคักนะคะ ก็แบบช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้จัดแบบติดประติดประต่อกัน แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่มีเวลาว่างเดี๋ยวเจอกันได้นะคะ ที่ทางช่อง True Music ค่ะโอเค
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องไบรท์น้องเนสด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห ข้อมูล แน่นเป๊ะเวอร์เอาอย่าเดินชนกันตีกันซะแล้วเอา
งงเลย
ตายตายตาย
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับ
โอ้เป็นการเมาส์มอยหอยสังที่สนุกมาก
น้องคุยตลกมากเลยนะ
นั่นไง
คือติดตามฝากผลงานให้น้องเขาด้วยนะฮะ
อยากจะไปจัดรายการด้วยใช่ไหม
ถูใช่ไหม เดี๋ยวไป cast ก่อนถูใช่ไหม
แหม่ในช่วงนี้นะคะก็เจอกับทั้งน้องไบรท์และก็น้องเนสกันไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไว้คง